ต่อไปเรามาดู Patens กันบ้างนะคะ Patens เป็นลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เขาเป็นฟอร์มกอนะคะ ลักษณะใบนะคะ เขาก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีร่องนะคะ เขาไม่ได้กลมเหมือนบอนเซลนะคะ หรือเป็นแบบตระกูล 1970 นะคะ แต่ใบก็จะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าเขามีร่องนะคะ แล้วก็บริเวณข้างใบก็จะเป็นเส้นที่เป็นร่องเหมือนกันนะคะ ผิวสัมผัสใบนะคะ ก็จะสากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สากมากเท่าไหร่นะคะ ในความสากก็ยังมีความลื่นอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น Patens ที่แตกหน่อนะคะจำนวน4หน่อนะคะ เรานำมาจัดใส่กระถางแบบนี้นะคะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ แต่ถ้าเป็นฟอร์มเดี่ยวๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Patens เป็นไม้ที่ใหญ่นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เต็มฟอร์มแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีดอกแล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ดอกของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเนาะเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่ายังไม่บานนั่นเองนะคะ ดอกของ Patens นะคะ ซึ่งดอกของเขาถ้าออกมาแล้วนะคะ นั่นหมายถึงไม้ต้นนี้นะคะ เต็มฟอร์มแล้ว เพราะว่าเขาจะไม่สามารถโตไปได้มากกว่านี้ หรือว่าจะออกใบไปได้มากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าการที่เขาออกดอกนั่นคือเขาหยุดการเจริญเติบโตเท่านี้แล้วนะคะ หน้าที่ของเขาต่อไปก็คือการขยายพันธุ์นะคะ ทางดอก ซึ่งเราก็จะทำการผสมเกสรนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่ผสมนะคะ เราก็อาจจะปล่อยธรรมชาติให้แมลงผสมให้ก็ได้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ Patens นะคะ เมื่อไม้ออกดอกแล้วนะคะ ต่อไปเขาก็จะให้หน่อนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถติดเมล็ดนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ผสมนั่นเองนะคะ สำหรับ Patens นะคะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบไม้ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนเขาเด็กๆนะคะ เขาก็จะต้นเท่านี้เองนะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้เอง ก็ประมาณนี้เองนะคะ อันนี้ก็ประมาณ1ปีแล้วนะคะ ก็ได้แค่นี้เอง ซึ่งถ้าต้นนี้ก็ประมาณ2ปีนั่นเองนะคะ ถึงจะมีดอกนะคะ แต่ว่าไม้ส่วนใหญ่แล้ว ก็ไม่จำเป็นว่าอายุกี่ปีถึงจะมีดอกนะคะ มันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นเขาด้วยนะคะ Patens เนาะ ถ้าใครชอบไม้ใหญ่ๆนะคะ มันก็เป็นลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งใครเห็นก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็น Patens อาจจะคิดว่าเป็นงาช้างก็ได้นะคะ เพราะว่าลิ้นมังกรมีหลายชนิดมากเลยนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู Patens ตอนที่ baby นะคะ เด็กๆนะคะ ฟอร์มเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะคะนี่ฟอร์มเขาจะเป็นแบบนี้คือเขาจะไม่เหมือนพาเทนเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วลิ้นมังกรนะคะตอนที่ออกหน่อใหม่ๆนะคะ หรือแตกใบแรกๆนะคะเขาก็จะไม่ใช่ฟอร์มจริงนะคะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งก็จะดูยากเหมือนกันนะคะสำหรับตอนเขาเด็กๆนะคะ ขอบใบสีแดงนะคะพาเทนตอนที่เด็กนะคะแต่ว่าโตมาแล้วนะคะขอบใบไม่มีนะคะซึ่งขอบใบสีแดงแบบนี้ก็จะเป็นใบแรกๆหรือใบเลี้ยงที่เกิดขึ้นมานั่นเองนะคะพอใบเริ่มจะจริงนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะเป็นแท่ง แท่งแล้วก็มีร่องตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีขอบสีแดงแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าเด็กๆเขาก็มีนะคะ นี่นะคะสังเกตดูตอนเขาเด็กๆเขาจะเป็นแบบนี้นะคะพอโตมาก็ ใบจริงก็เริ่มออกฟอร์มเขาก็เริ่มเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ก็ให้มาทำความรู้จักนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่ยังไม่เคยเห็นลิ้นมังกรชนิดนี้นะคะหรืออาจจะเจอตามร้านต้นไม้นะคะแต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ ก็ชื่อพาเทนนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นภาษาไทยนะคะเขาก็เรียกกันว่าหนวดปลาหมึกนะคะสังเกตดูเขาจะเหมือนหนวดปลาหมึกนั่นเองนะคะ ก็ คลิปนี้ก็นำมาให้รู้จักกันนะคะสำหรับลิ้นมังกรพาเทนนะคะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับไม้ลิ้นมังกรชนิดต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปศึกษาในกลุ่มได้นะคะกลุ่มลิ้นมังกรไม้ฟอกอากาศนะคะหรือ ไม้ตระกูลลิ้นมังกรแบบฉบับไทยๆนะคะแล้วก็ ลิ้นมังกรนานาพันธุ์แบบนี้นะคะซึ่งก็มีกลุ่มอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ท้ายรายละเอียดของคลิปนะคะ